นี่คือบทแปลเป็นภาษาไทยของสคริปต์วิดีโอ YouTube เกี่ยวกับ BMW X3 ปี 2025 BMW X3 ปี 2025 คือการพัฒนาอย่างกล้าหาญในตลาด SUV ระดับหรูที่ผสมผสานการออกแบบที่ปราณีตต่อเทคโนโลยีล้ำสมัยและสมรรถนะที่เร้าใจเข้าไว้ด้วยกันในแพ็กเกจที่หรูหรากว่าเดิม ตั้งแต่แรกเห็น X3 ดึงดูดทุกสายตาด้วยรูปลักษณ์ที่ทรงพลัง สีดำเงางามและกระจังหน้าไตคู่ดีไซน์ใหม่ที่ทั้งหรูหราและโดดเด่น BMW ได้เลือกใช้แนวทางการออกแบบที่ทันสมัยและเรียบง่าย โดยปรับทุกเส้นสายให้ดูพลิ้วไหวและส่งผลต่ออากาศพลศาสตร์อย่างลงตัว เมื่อเปิดประตูเข้าสู่ห้องโดยสาร คุณจะพบกับภายในที่ผสมผสานระหว่างความสปอร์ตและความหรูหรา หน้าจอโค้งใหม่ทอดยาวบนแดชบอร์ด ประกอบด้วยหน้าจอสัมผัสขนาด 14.9 นิ้ว และหน้าจอแสดงผลดิจิทัลขนาด 12.3 นิ้ว ระบบควบคุม iDrive รุ่นล่าสุดของ BMW ใช้งานง่ายรองรับคำสั่งเสียงและเชื่อมต่อสมาร์ทโฟนได้อย่างลื่นไหล แสงไฟในห้องโดยสารแบบ ambient ส่องสว่างนุ่มนวลสร้างบรรยากาศระดับพรีเมียมยามค่ำคืน วัสดุภายในรถสะท้อนถึงความพิถีพิถันในทุกรายละเอียด พื้นผิวแบบสัมผัสนุ่มเบาะหนังคุณภาพสูงและการตกแต่งด้วยอลูมิเนียมหรือไม้ เติมเต็มความรู้สึกหรูหราความสะดวกสบายยังคงเป็นหัวใจสำคัญ ด้วยระบบปรับอากาศแบบหลายโซนเบาะนั่งที่มีระบบทำความร้อนและระบายอากาศ พร้อมคอนโซลกลางที่ออกแบบใหม่ให้ใช้งานสะดวก ไม่ว่าคุณจะเป็นผู้ขับขี่หรือผู้โดยสาร ก็สัมผัสได้ถึงความเหนือระดับของห้องโดยสาร ในด้านสมรรถนะ BMW X3 ปี 2025 ยังคงมาพร้อมเครื่องยนต์เทอร์โบที่มีให้เลือกทั้งขนาด 2.0 ลิตร 4 สูบ และเครื่องยนต์ 3.0 ลิตร 6 สูบ พร้อมระบบไฮบริดแบบอ่อนให้การขับขี่ที่ทั้งตอบสนองรวดเร็วและประหยัดน้ำมัน การเร่งแซงราบรื่น และระบบขับเคลื่อน 4 ล้อ xDrive ของ BMW ช่วยให้ควบคุมรถได้แม่นยำแม้ในสภาพถนนที่ท้าทาย BMW ยังเพิ่มเทคโนโลยีช่วยขับขี่อัจฉริยะอีกหลากหลาย เช่นระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน ระบบช่วยรักษาช่องทางเดินรถ ระบบเตือนจุดอับสายตา และระบบจอดรถอัตโนมัติพร้อมด้วยหน้าจอแสดงผลบนกระจกหน้า และกล้องรอบคันแบบ 360 องศาที่ให้ความมั่นใจในทุกการขับขี่ ระบบเก็บเสียงได้รับการปรับปรุงใหม่ ทำให้ห้องโดยสารเงียบสงบช่วยให้คุณดื่มด่ำกับระบบเสียงระดับพรีเมียมได้อย่างเต็มอรรถรส ทุกองค์ประกอบไม่ว่าจะเป็นที่จับประตูไปจนถึงอินเทอร์เฟซดิจิทัลล้วนได้รับการออกแบบมาอย่างประณีตเพื่อมอบประสบการณ์ที่เหนือชั้น ด้านท้ายของ X3 ปี 2025 มีพื้นที่เก็บสัมภาระกว้างขวาง พร้อมประตูท้ายเปิดปิดอัตโนมัติแบบไม่ต้องใช้มือ และเบาะหลังพับได้ทำให้ตอบโจทย์ทั้งการใช้งานประจำวันและการเดินทางใกล้อย่างสมบูรณ์แบบ สิ่งที่ทำให้ BMW X3 รุ่นนี้โดดเด่นกว่าคู่แข่งคือความสามารถในการปรับตัวให้เข้ากับทุกไลฟ์สไตล์ ไม่ว่าคุณจะมองหารถสำหรับขับประจำวัน รถครอบครัวหรือรถที่ให้สมรรถนะเหนือชั้น X3 คันนี้สามารถตอบโจทย์ได้ทั้งหมด ถือเป็นการผสมผสานที่ลงตัวระหว่างความหรูหราและความอเนกประสงค์ ความคลาสสิกและนวัตกรรม BMW X3 ปี 2025 ไม่ใช่แค่การสานต่อความสำเร็จแต่มันคือการสร้างนิยามใหม่ที่ทำให้ BMW นำหน้าคู่แข่งในตลาด SUV พรีเมียมอย่างแท้จริงด้วยดีไซน์ที่โดดเด่นเทคโนโลยีล้ำยุคและสมรรถนะที่เร้าใจ X3 คันนี้คือตัวแทนของผู้ที่ต้องการความเหนือระดับในทุกการขับขี่ ต้องการให้ผมทำซับไตเติลไทยประกอบวิดีโอนี้ไหมครับ